โลกเรา 3 ภาคส่วนสำคัญคือ United Nations Framework เนี่ยพยายามให้ประเทศต่างๆมารวมตัวกันในการประชุม COP แล้วตั้งเป้าหมายที่ไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ให้เร็วที่สุดวันนี้ 97 ประเทศนะครับในการประชุมล่าสุดของเราเนี่ย 97 ประเทศตั้งเป้าไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วซึ่ง 97 ประเทศนี้รวมถึงประเทศไทยด้วย สิ่งที่เราต้องทำนะเรื่องใหญ่ๆที่สุดก็คือภาคพลังงานจะต้องมาปรับตัว ภาคพลังงานเราวางแผนว่าเราจะต้องเน้นในเรื่องของ circular economy energy efficiency แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนรถของเราเนี่ยที่ใช้น้ำมันต่างๆเนี่ยมาเป็นรถ EV ให้ได้ 68% นะครับอันนี้เรื่องใหญ่แล้วก็เราก็คงจะต้องเลิกที่จะใช้ถ่านหิน แต่ถ้าจะใช้ถ่านหินหรือใช้แก๊สธรรมชาติก็จะต้องนึกถึง CCS นะครับที่เราพูดกันว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์มาเก็บไอ้เจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ เราจะส่งเสริมเรื่องไฮโดรเจนในภาคอุตสาหกรรมโดยอาจจะดึงเอาแก๊สธรรมชาติมาเอาคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนออกมาแล้วก็เอาตัวไฮโดรเจนไปใช้แทนบางส่วนในภาคอุตสาหกรรม แต่ที่สำคัญมากและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยคือ ภาคพื้นที่สีเขียวนะครับตะกี้ เพื่อนผมก็มาพูดถึงเรื่องทำคาร์บอนเครดิตนะครับจริงๆการที่พยายามจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นมาตรการหลักของเราเลยนะครับเพราะว่ามัน win-win ที่สุด วันนี้แนวโน้มของ value carbon credit มันกำลังเข้ามา ขณะที่กฎหมายหรืออะไรต่อมีอะไรก็กำลังคืบคลานเข้ามาประเทศไทยยังไม่ได้มีกฎหมายชัดเจน นะครับแต่ว่าถ้ารัฐบาลนี้เข้ามาใหม่แล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้แล้วมองว่าเราเป็นยุทธศาสตร์กฎหมายตัวนี้จะเข้ามาเพราะฉะนั้นโอกาสของพวกเราทั้งภาคส่วนที่พยายามจะลดกับภาคส่วนที่จะสร้างเครดิตก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งวันนี้ทั่วโลกเรา เห็นภัยอันตรายจากการที่เราร่วมกันปล่อยแก๊สเรือนกระจกกันทุกคนแล้วนะครับในทุกภาคส่วนเลยเนี่ย ตัวแก๊สเรือนกระจก กลายเป็นศัตรูตัวใหม่ของเรา ทุกภาคส่วนล้วนแล้วแต่พยายามที่จะวัด บาปของเราที่มีส่วนร่วมในการทำให้มีปัญหากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือที่เรียกว่า carbon footprint carbon footprint นี้ต่อไปข้างหน้าทุกภาคส่วนจะต้องมีการประเมินเราคาดการณ์ว่าการประเมินนี้จะมีผลต่อธุรกิจนะครับแล้วก็การประเมินนี้ก็จะมีส่วน อย่างมากต่อเรื่องราวต่างๆที่จะผลักดันให้ตัวธุรกิจหรือความอยู่รอด ของธุรกิจหรือของประเทศเราเนี่ยมันมีผลกระทบ แล้วจากนี้เองเนี่ย เราต้องปรับตัวไปสู่สิ่งที่เรียกว่าลดการปล่อยและในที่สุดจะต้องไม่ปล่อย จุดนั้น คำที่ใช้บ่อยๆก็คือคำว่า ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือความเป็นกลางทางการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับ ในมาตรฐานโลกเนี่ยเราบอกว่าการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยยากมากที่จะปล่อยเป็นศูนย์ ถ้าจะปล่อยอยู่จำเป็นจะต้องเก็บมันไว้ งั้นการปล่อยเท่ากับการเก็บมันก็เท่ากับเป็นการเน็ตนะครับมันจะมีคำว่าเน็ตขึ้นมาและเน็ตตัวนี้มี2คำว่าเน็ตนะครับ เน็ตแรกคือ net CO2 เราพูดถึง CO2 กันมากในภาคพลังงาน Net CO2 มีคำอีกคำหนึ่งเราใช้ว่า Carbon Neutrality คือความเป็นกลางทางคาร์บอน ขณะที่มีคำอีกคำหนึ่งที่เราใช้บ่อยๆก็คือ Net Zero Greenhouse Gas อันนี้คือแก๊สเรือนกระจกทุกชนิดครับ วันนี้นะครับทั่วโลกเราพยายามจะผลักดันให้แก๊สเรือนกระจก หลุดลอยไปยังบรรยากาศเนี่ย ให้เป็นกลางเร็วที่สุดหรือความ จะต้องยุติการปล่อยแก๊สเรือนกระจกไปสู่บรรยากาศแล้วนะครับ โดยวันนี้ เรามองว่า ภายใน ครึ่งศตวรรษที่เหลืออยู่เนี่ยคือ 2050 2060 เนี่ย แก๊สเรือนกระจกมันไม่ควรหลุดไปในบรรยากาศแล้วประเทศไทยครับ เล็งเห็นว่ากระแสโลกวันนี้เนี่ยมันเป็นกระแสที่แรงมากเพราะว่าทุกคนกลัวว่าลูกหลานของเราจะสูญพันธุ์นะวันนี้ก็มีวิดีโออันนึงที่พูดถึงเรื่อง ตัว ไดโนเสาร์นะครับที่บอกฉันก็สูญพันธุ์มาแล้วจริงๆเรื่องนั้นเป็นน่ากลัวจริงๆวันนี้ทั่วโลกจึงมารณรงค์กันประเทศไทยนะครับประกาศเป้าหมายที่สำคัญในขอบ 26 นะครับก็คือเราเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 แล้วก็เป็น Net Zero Greenhouse Gas ในปี 2065 ขอย้ำอีกทีอันนี้ก็เป็นกระแสโลก ซึ่งเท่ากับว่าประเทศไทยจะต้องลดแก๊สเรือนกระจกลงเนี่ยนะครับ ที่จะต้องปลดปล่อยจาก300กว่าล้านตันให้เหลือแค่120ล้านตัน120ล้านตันเนี่ยหมายความว่าเราสามารถเก็บได้ครับมีโอกาสจะเก็บได้แต่วันนี้ยังเก็บไม่ได้เราเก็บได้86ล้านตันเราต้องเก็บให้มากถึง120นะครับ โลกเรา3ภาคส่วนสำคัญคือ United Nations Framework เนี่ยพยายามให้ประเทศต่างๆมารวมตัวกันในการประชุมขอบแล้วตั้งเป้าหมายที่ไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ให้เร็วที่สุดวันนี้97ประเทศนะครับในการประชุมล่าสุดของเราเนี่ย97ประเทศตั้งเป้าไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วซึ่ง97ประเทศนี้รวมถึงประเทศไทยด้วย เอา97ประเทศมาดูเกือบๆ 80% ของการปล่อยแล้วนะครับ นอกจากประเทศที่ต้องร่วมมือกันแล้วเนี่ย วันนี้เราก็ได้ฟังแล้วนะครับ ICAO ก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับ ซึ่งปล่อยแก๊สเรือนกระจกเฉลี่ยต่อปีประมาณ 500 ล้านตันต่อปี ก็มีเป้าหมายระยะสั้นคือก็เรียกว่า zero growth นะครับ zero growth และในที่สุดก็ต้องเป็น net zero ในส่วนของ 500 ล้านตันนี้นะครับตะกี้ก็ได้ฟังในภาคการบิน ภาคอากาศยานภาคการท่องเที่ยวต่างๆ แล้วมีผลกระทบมากมาย เราพูดถึง SAF ที่จะต้องเข้ามาเรื่องของ Energy Efficiency ของอุปกรณ์ของเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงการอนุญาตให้เอาคาร์บอนเครดิตมา offset นะครับ จริงๆ เรายังไม่ได้พูดอีกภาคหนึ่งคือ IMO คือ Marine นะครับ International Marine Organization ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่จะต้องควบคุมเหมือนกันนะครับในภาคการเดินเรือ ภาคการเดินเรือก็ปล่อยอยู่ประมาณ1,000 ล้านตันต่อปี ซึ่งภาคการเดินเรือเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องเครื่องยนต์ ในเรื่องของ logistic work เรื่องของ voyage ต่างๆ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่า ทั่วโลกทุกประเทศ 190 กว่าประเทศ ICAO ที่คุมอากาศยานทั้งหมด ภาคการเดินเรือต้องร่วมกันหมดครับ คราวนี้สิ่งที่มันจะทำให้สำเร็จได้จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่องค์กรมากกว่า องค์กรเนี่ยจะต้องมารณรงค์กันเพื่อ จัดการเรื่องนั้นนะซึ่งวันนี้กระแสขององค์กรนะครับที่จะ ตั้งเป้าขององค์กรตัวเองไปสู่ Net Zero ซึ่งวันนี้เราได้เห็นพวกเรามาแชร์กันเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเราก็ไปสู่จุดนี้คือ Race to Zero คือตั้งเป้าไปสู่ความที่เราจะไม่ปล่อย หรือไม่มีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้มีปัญหากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ภาคเมือง ก็เป็นอันหนึ่งอุตสาหกรรมต่างๆ เริ่ม แทนที่จะ ให้ประเทศตั้งเป้าเฉยๆ องค์กรตั้งเป้านะครับ ประเทศไทยนะครับ มากลับถึงประเทศไทย ประเทศไทยวางแผนเป้าหมายชัดเจนนะครับ ใน COP 27 จากการที่เราตั้งเป้าแล้วเนี่ยเราไปประกาศใน COP 27 ที่อียิปต์นะครับ ในการ submit แผนอย่างละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนระยะสั้นในปี 2030 ว่าเราจะต้องลดแก๊สเรือนกระจกจากเดิม เราเคยบอกว่า 20 เราขอปรับเป็น 30 แต่เราบอกว่าเราจะขอเพิ่มเป็น 40 ถ้าเราได้ รับการช่วยเหลือจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ capacity building เรื่องการเงิน หรือจะเป็น technology transfer ซึ่งอันนี้จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีเสน่ห์นะครับต่อประเทศอื่น ๆ ที่จะสนับสนุนเรา รวมถึงมันจะส่งผลต่อเรื่องของธุรกิจต่างๆ ในการที่จะส่งออก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทัวร์ tourism หรือจะเป็นนักลงทุนจากทางด้านตลาดหลักทรัพย์ การเงินสีเขียว นะครับ หรือจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการประชุมต่างๆ ก็จะผลักดันให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการไปในทิศนี้เนี่ยน่าจะเป็นทิศที่ถูกต้องกับประเทศไทยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำนะเรื่องใหญ่ๆที่สุดก็คือภาคพลังงานจะต้องมาปรับตัว ภาคพลังงานเราวางแผนว่าเราจะต้องเน้นในเรื่องของ circular economy energy efficiency แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนรถของเราเนี่ยที่ใช้น้ำมันต่างๆเนี่ยมาเป็นรถ EV ให้ได้ 68% นะครับอันนี้เรื่องใหญ่ แล้วก็เราก็คงจะต้องเลิกที่จะใช้ถ่านหิน แต่ถ้าจะใช้ถ่านหินหรือใช้แก๊สธรรมชาติ ก็จะต้องนึกถึง CCS นะครับที่เราพูดกันว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์มาเก็บไอ้เจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ เราจะส่งเสริมเรื่องไฮโดรเจนในภาคอุตสาหกรรม โดยอาจจะดึงเอาแก๊สธรรมชาติมาเอาคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนออกมา แล้วก็เอาตัวไฮโดรเจนไปใช้แทนบางส่วนในภาคอุตสาหกรรม แต่ที่สำคัญมากและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยคือ ภาคพื้นที่สีเขียวนะครับตะกี้ เพื่อนเพื่อนผมก็มาพูดถึงเรื่องทำคาร์บอนเครดิตนะครับ จริงๆ การที่พยายามจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นมาตรการหลักของเราเลยนะครับ เพราะว่ามัน win-win ที่สุด เราต้องการได้ 120 ล้านตัน มาตรการต่างๆ วันนี้ประเทศไทยเนี่ยวางแผนไว้ชัดเจน มีโรดแมพอย่างชัดเจนในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน ตอนนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวรัฐบาลใหม่ที่เข้ามา ข้าราชการและกรมต่างๆ ในของกระทรวงพลังงาน ก็จะนำเสนอแผนใหม่ที่จะไม่ว่าจะเป็น PDP ของการผลิตไฟฟ้า แล้วก็พลังงานทดแทนรูปแบบใหม่ จะเข้ามาเรื่อง EV นะครับเรื่องประสิทธิภาพของตึก และประสิทธิภาพของอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ได้อย่างน้อย 30% ภาคอุตสาหกรรมเราก็จะเน้นปูนไฮดรอลิกนะก็คือการเผาปูนให้น้อยใช้ปูนเผาที่น้อยลง ใช้ปูนเม็ดที่เกิดจากการเผาลดลงนะครับแล้วก็ศึกษาว่าปูนจะต้องมีการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์อย่างไร ของเสียจะต้องไม่มีการปลดปล่อยมีเทนออกไปเลย ภาคเกษตรต้องมาพูดถึงเรื่องการปลูกข้าวที่จะสามารถลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกประเภทมีเทนลงมาได้อย่างไร เรื่องของ มูลสัตว์ต่างๆ ที่มันหลงเหลืออยู่และทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกประเภทมีเทนเป็นต้นนะครับ คราวนี้ตะกี้พูดถึงพื้นที่ป่านะครับในหลายโปรเจกต์เนี่ยวันนี้เอาจริงแน่นอนครับตามยุทธศาสตร์ชาติด้วย และ ส่งเสริมให้เกิดการปลูกป่าให้ได้อย่างน้อย 120 ล้านล้านตัน การกักเก็บนะครับจากเดิมมันอยู่ประมาณไม่ถึง 90 เนี่ยเราต้องเพิ่มพื้นที่ในแผนเราเนี่ยชัดเจนนะครับ เราต้องการจะเอาพื้นที่ป่าธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตะกี้มีคนถามว่ามีพื้นที่เท่าไหร่คำตอบคือมีประมาณ 300,000 ไร่นะที่ดูศักยภาพ แล้วแต่พื้นที่ทั้งหมดของภาคธรรมชาติเนี่ยมีอยู่แค่ 11 ล้านไร่เอง 11 ล้านไร่แปลว่าศักยภาพอาจจะได้ประมาณ 10 กว่าล้านตัน หรือ 15 ล้านตันต่อปีนะครับแต่ถ้าเป็นป่าชายเลนเนี่ยมันจะได้สูงกว่า นะครับขึ้นกับว่าฝีมือเป็นยังไง แต่ทดลองดีที่สุดได้ประมาณ9 กว่า 9 วัตต์ 9 วัตต์ 9 9.4 ตันนะต่อไร่เป็นต้น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำกันเต็มที่เนี่ยเราคงใช้เวลาประมาณ 10 ปีที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวตรงนี้ แต่ว่าพื้นที่ธรรมชาติไม่พอครับเราเปิดโอกาสให้พื้นที่เกษตรด้วย พื้นที่เกษตรเนี่ยมีศักยภาพอีกประมาณเกือบเกือบ 16 ล้านไร่ ไม่ว่าจะเป็นที่สปก ที่เราสามารถที่จะเอาต้นไม้เนี่ยแล้วก็ใช้ผลประโยชน์กับต้นไม้ตัดต้นไม้ได้ พื้นที่สวนยางพื้นที่ ปาล์มอะไรเป็นต้นนะครับ รวมถึงพื้นที่สีเขียวในเมืองด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในแผน คราวนี้ภาครัฐเองเนี่ยอยากจะรณรงค์นะครับที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ย มาร่วมมือกัน วันนี้การขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวเราก็คงจะต้องนำเสนอแผนตัวนี้นะครับในรัฐบาลใหม่นะครับ เตรียมที่จะนำเสนอ ในเรื่องนโยบายเราทำแล้วก็คือเอาเรื่องแผนยุทธศาสตร์ชาติ บูรณาการกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับ ให้การ เรื่องของการลดแก๊สเรือนกระจกเนี่ยเป็นเป้าหมายของประเทศนะครับ เป้าหมายเดียวกัน แล้วก็เรื่องงบประมาณเรื่องอะไรเนี่ยจะสอดรับกันหมด2เนี่ยก็คือเรื่องการส่งเสริมอย่างเช่นวันนี้พี่มนตรีมาพูดเรื่องของทางด้านเทคโนโลยีของ CCS นะครับเราก็จะมีการส่งเสริมให้เราใช้ Sandbox Project มาทำเรื่องใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้โดย waive กฎหมายอะไรต่างๆ ให้โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ Innovation ต่างๆ มันเกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องรอให้กฎหมายทั้งภาพรวมมันเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงอวนี่ก็จะมา อันที่ 3 เรื่องการลงทุนการ ผลักดันให้เกิดการลงทุนใหม่ หลายบริษัทในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องว่าการลดแก๊สเรือนกระจกนี่เป็นโอกาส และมันเป็นเรื่องของธุรกิจมากกว่าที่เป็นค่าใช้จ่าย นะครับผมก็เห็นด้วย และสิ่งนี้เองเนี่ยความเข้มแข็งโดยยุทธศาสตร์ BCG ก็สามารถจะผลักดันให้ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องการลงทุน และเป็นประโยชน์ต่อประเทศ อันนี้ก็คือจะมีพูดถึงเรื่อง การส่งเสริมเรื่อง BOI การส่งเสริมเรื่องภาษีอะไรต่างๆเนี่ยผลักดันเข้าไปในการลงทุนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบาย ถัดไปในเรื่องหนึ่งที่เราจะช่วยได้ให้โปรเจกต์ดีๆมันเกิดก็คือเรื่องการทำให้โปรเจกต์ที่ลดแก๊สเรือนกระจกเนี่ย เป็นระบบการรับรอง ที่เป็นลักษณะ Certification เป็นคาร์บอนเครดิตขึ้นมา จากโครงการที่ลดแก๊สเรือนกระจกเฉยๆเนี่ยก็ถูกรับรองให้เป็นโครงการที่สามารถเอาไป offset กับการปล่อยได้ เป็นระบบมาตรฐานโลกนะครับที่เขายอมรับกันในการเอาผลลัพธ์ นะครับที่เป็นการ ประเมินอย่างละเอียดว่าโครงการนี้ลดแก๊สเรือนกระจกได้จริง เอาไปใช้ในการ offset อันนี้นะครับคือการส่งเสริมให้ เกิดขบวนการรับรองคาร์บอนเครดิต แล้วเอาคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจ ภาคสมัครใจหมายความว่าธุรกิจนี้ไม่ถูกควบคุม แต่ธุรกิจนี้สามารถรับสมัครตัวเองไปทำโครงการดีๆ และเครดิตแบบนี้เนี่ยเอาไปใช้ตรงไหน เอาไปใช้กับ CORSIA ครับ CORSIA ของ ICAO ICAO นี่บอกเลยครับว่าตัวเองถ้าเกิดใช้ ระบบของอุปกรณ์ไม่สำเร็จก็ไปใช้ SAF ถ้าใช้ SAF ไม่สำเร็จเนี่ยไปใช้เครดิตได้ เครดิตตัวนี้ก็คือเกิดจากทุกธุรกิจที่สามารถมีศักยภาพและมีความสมัครใจมาทำโครงการดีๆ ก็จะได้คาร์บอนเครดิต คาร์บอนเครดิตตัวนี้ก็เอามาออฟเซ็ตในภาคการบินได้เป็นต้นอย่างนี้นะครับ นอกจากภาคการบินแล้วเนี่ยก็ยังมีภาคการเดินเรือ และก็ยังมีองค์กรหลายองค์กรที่ต้องพยายามลดแก๊สเรือนกระจกตัวเอง แล้วก็ไม่สามารถจะทำได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถเอาเครดิตตัวนี้มาลบได้ มันจึงเกิด ความต้องการที่จะใช้คาร์บอนเครดิตมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต ถ้าเกิดเรายิ่งเข้มข้นในการกดดันในผู้ปล่อยให้จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ยคาร์บอนเครดิตก็ยิ่งมี value มากขึ้นนะกระแสของคาร์บอนเครดิต ก็จะเป็นทางออกอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากมาตรการบังคับต่างๆ ให้ผู้ปล่อยเยอะๆเนี่ยลดมาด้วยภาษีหรือลดลงด้วยค่าปรับ นะพวกที่ปล่อยเยอะเนี่ยจะเจอมาตรการที่เรียกว่ามาตรการที่ต้องรับผิดชอบนะที่อันนี้ต้องไม่ออกเป็นกฎหมายนะครับ ซึ่งในข้อนี้ รัฐกำลังอยู่ระหว่างการร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งก็จะมีมาตรการแบบนี้นะครับสำหรับผู้ปล่อยที่เยอะๆ ขณะเดียวกันผู้ที่ไม่ปล่อยเยอะและมีโอกาสไม่ว่าจะเป็น SME หรือผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถที่จะทำคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจได้ นะครับเพราะฉะนั้นกลไกพวกนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รัฐกำลังส่งเสริมนะครับ รวมถึงที่ชัดๆ เรามีโปรเจกต์ ที่ส่งเสริมให้ประเทศไทยโดยเฉพาะแถวอ่าวไทยเนี่ยหรือบริเวณแม่เมาะเนี่ยกำลังดูว่ามันสามารถจะเป็นแหล่งดูดกลับ หรือกักเก็บไอ้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่ารัฐเองเนี่ย ส่งเสริม ทุกภาคส่วนทุกรูปแบบนะครับให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น ผมอยากจะ ฉายภาพรวมของระบบประเทศไทยนิดนึงจากเป้าหมาย NDC หรือตัวเป้าหมายหลักตะกี้ที่พูดแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้จะเห็นว่า องค์กร ที่ได้รับผลกระทบจะเริ่มเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น องค์กรที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกเยอะนะครับ องค์กรที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ องค์กรที่อยู่ในภาคบริการภาคขนส่งต่างๆ เริ่มจะมีผลกระทบจากการที่ลูกค้า นักลงทุนต่างๆเนี่ยเริ่มมากำหนดว่าเขาจะต้องรายงานการปล่อยแก๊สเรือนกระจก นะครับ ในรูปแบบของ ESG ตัวนี้ก็จะเป็น compliance อันหนึ่งและ ESG เนี่ย จะให้ความสำคัญของเรื่อง climate ถัดมาเมื่อเช้านี้เราก็มีการสัมมนากันในเรื่องของ CBAM ซึ่งใน CBAM เนี่ยคือผู้ส่งออก ผู้ส่งออกจะต้องรายงานการปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่ในรูปของอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อมา ก็อาจจะมีเรื่องของพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีผลกระทบอีก ICAO IMO ก็จะกำหนดเรื่องมาตรการต่างๆ เพราะฉะนั้นไอ้มาตรการสีแดงๆที่ผมอยู่ในภาพเนี่ยมันเป็นมาตรการในเชิงที่จะทำให้ผู้ปล่อยเนี่ยมีปัญหาและมีต้นทุน รวมถึงเรื่อง Green Taxonomy ก็คือผู้ให้กู้ นะก็จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ รวมถึงล่าสุดก็คือเรื่อง Product งั้นกลุ่มนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้บริษัทอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Low Carbon Project Developer เนี่ย ที่ว่าไม่ถูกควบคุมเนี่ยสามารถมาทำโปรเจกต์ดีๆ แล้วได้ประโยชน์ได้ อย่างยกตัวอย่างการปลูกต้นไม้เป็นต้นนะครับหรือจะไปทำพลังงานทดแทน หรือจะทำเรื่องของ EV เป็นต้น ก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ควรจะได้รับสีฟ้าครับคือได้รับการสนับสนุนมี incentive เขาควรจะได้รับ incentive แล้วก็ เมื่อเขาทำตัวนี้มามันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแลกเปลี่ยนกัน ระหว่างคนที่ทำเกินกว่าปกติกับคนหนึ่งที่ปล่อยมากกว่าปกติ ก็จะเป็นลักษณะของระบบตลาด ซึ่งระบบตลาดเนี่ยก็จะมาช่วยทำให้ต้นทุนของภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้น ถ้าประเทศไทย วันนี้นะครับมารวมตัวกัน วันนี้ล่าสุดเนี่ยกลุ่มที่เรียกว่าเครือข่ายความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยหรือประเทศไทยนะครับ เรามีถึง 493 องค์กรที่ตั้งเป้าว่าเราจะเป็นผู้นำระดับองค์กรนะครับไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนก่อนประเทศไทย มีถึง 493 องค์กรมารวมตัวกัน แล้วก็มาร่วมกันนะครับที่จะลดต้นทุนของตัวเอง แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน นะครับ องค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจก เป็นองค์กรที่เราสนับสนุนให้เกิดเครือข่าย และช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะสร้าง ecosystem ตัวนี้จนทำให้ตัว ความเป็นกลางทางคาร์บอนของเราเนี่ยบรรลุก่อนและเหลือ และเราสามารถเอาสิ่งที่เป็นเครดิตนี้ ไป trade กับ ภาค CORSIA ICAO หรือจะเป็นต่างประเทศนะครับก็จะได้ประโยชน์สูงสุด TGO เข้าไปเกี่ยวยังไง TGO ก็เป็น องค์กรที่เป็นโปรโมเตอร์นะครับที่จะไปสนับสนุนการประเมินการปล่อย ประเมินเรื่องของโครงการลดแก๊สเรือนกระจก แล้วก็ประเมินความเป็นกลางทางคาร์บอนว่าท่านเป็นหรือเปล่านะครับ เราก็ทำหน้าที่ เป็นหน่วยที่จะ measure standard ให้เป็นตัวส่งเสริมให้นะครับ แล้วก็ วันนี้เรากำลังส่งเสริมให้ระบบตลาด ระบบทะเบียนคาร์บอนเครดิต มันมี value มากขึ้น เท่ากับเราให้ส่งเสริมให้โปรเจกต์ดีๆอ่ะ มันเกิด โปรเจกต์ดีมันเกิดมันเท่ากับประเทศไทยอ่ะก็มีการลดแก๊สเรือนกระจกมากขึ้น ขณะที่เราก็ มีเรื่องของการที่ว่าผู้ที่มีการปล่อยเยอะ ค่อยๆ ลดตัวเองมีการตั้งเป้าลงมา เพราะฉะนั้น ที่อยากจะ แนะนำพวกเราก็คือใครมีโอกาสที่จะทำโครงการดีๆ ที่เป็นคาร์บอนเครดิตนะครับ เอามาแลกกับบริษัทใหญ่ ๆ ที่ตั้งเป้าเป็น Net Zero นะครับเมื่อเช้าก็คุยกันทุกคนอยากจะเป็น Net Zero หมดเนี่ย มันเป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับ มันเป็น win-win solution วันนี้ TGO นะครับยินดีที่จะรับใช้และสนับสนุนนะครับ ให้พวกเรามาทำโครงการดีๆกัน เรากำลังทำโครงการที่จะเกิดตลาดแลกเปลี่ยน เราอยากจะมองว่าตลาดตัวนี้ถ้าเราทำดีๆ เราจะทำให้โครงการรอบๆบ้านเราใน regional นี้มาทำสเปคเดียวกับเรา เราก็จะเป็นผู้ที่เก็บเครดิตตัวนี้เอาไว้ แล้วสามารถใช้เครดิตตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ เราอยากจะเป็นศูนย์กลางของคาร์บอนเครดิตในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยเราจะมีอำนาจต่อรองในเรื่องต่างๆ ขณะที่เราเป็น carbon neutral เราก็มีความได้เปรียบทางด้านการค้าด้วย เพราะทุกคนจะต้องเป็น neutral หมดนะครับ ก็แผ่นสุดท้ายแล้วครับ วันนี้แนวโน้มของ value carbon credit มันกำลังเข้ามา ขณะที่กฎหมายหรืออะไรต่อมีอะไร ก็กำลังคืบคลานเข้ามา ประเทศไทยยังไม่ได้มีกฎหมายชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้ารัฐบาลนี้เข้ามาใหม่ แล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วมองว่าเราเป็นยุทธศาสตร์ กฎหมายตัวนี้จะเข้ามา เพราะฉะนั้นโอกาสของพวกเรา ทั้งภาคส่วนที่พยายามจะลดกับภาคส่วนที่จะสร้างเครดิต ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งครับผม ในฐานะของ TGO ก็ขอบคุณเวทีนี้มากเลยนะครับ ที่ ผมดีใจมากที่ทุกคนเนี่ยมาพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าเป็น carbon neutral หรือ Net Zero เรารู้สึกว่าประเทศไทยเรามีความหวังแล้วครับ ขอบคุณครับ